สาวร้อยเอ็ดก็มีแต่ผู้ตาหัก พอยากหูจักเฝ้าสมัครเป็นแฟน โสดอยู่ตรงนี้บ่ทันมี
ผู้เช่าแก้วพึงผายมาจากเสลภูมิ
ครับมื้อนี้มาอิหยังน้อครับ
มาซื้อของไหว้ผ้าไหมผ้าไหม
ของใหม่ ซื้อไปครับซื้อไปนี่
ก็มาเบิ่งชุด
ซื้อแล้วค่ะ
ใส่โชว์เบิ่งแหน่ครับ โชว์เบิ่งแหน่ครับ
เอาตู้จะกระเป๋า
โอ้โชว์แต่กระเป๋าก็ได้โอ้สองกระเป๋าพุ่นบ่ครับสองอันอ่าสองถุงพุ่นน่ะนะครับ
สอง
ก็มาเบิ่งชุด
ก็มาตัดชุดไว้สิมาเอา
มาตัดชุดไว้สิมาเอา
สิ้นเดือน
โอ้แสดงว่าเร็วๆนี้สิมีข่าวดีบ่ครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ คุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณครูมาแต่ไสน้อครับ
มาจากเสรภูมิค่ะ
มาจากมาแต่เสลภูมิอยากอยากให้แนะนำตัวหน่อยว่าคุณครูชื่ออิหยัง
คุณครูศาสนาโพธิจักรค่ะครูติ๋มค่ะข้าราชการบำนาญ
ครูติ๋ม ข้าราชการขอถามใหม่นะครับ
ค่ะ
ผมจำบ่ได้นะครับ มาแต่ไสน้อนะครับ
เสรภูมิค่ะ
มาแต่เสลภูมิ
เสลภูมิครูติ๋มกับครูแก้ว
นะครับ ครูติ๋มกับครูแก้วผู้ใดครูติ๋มครับ
ผู้ดีค่ะ
โอ้ผู้นี้ชื่อว่าครูติ๋ม
ร้านอาหารอ่าตำแซ่บอยู่เสลภูมิ
โอ้
อยู่บันดุ
เจ้าของร้านอาหารตำแซ่บ
จ้า
ของลูกของลูก
ผมได้
ของลูก
อืมครับ อันอันกับครูหยังน้อครับ
ครูแก้ว
ครูแก้วเดี๋ยวนี้
มันเมืองไทยเสลภูมิ
บ้านเมืองไผ่
เออ
เส
เดี๋ยวนี้รับราชการบ่ครับเดี๋ยวนี้
อ้ายเกษียณเบิด
อาบำนาญ
บำนาญแล้วโอ้สำบายแล้วเนาะครับ
บำนาญจ้า จักสำบายจักอันนั้นล่ะถาม
ครับ เอารู้จักร้านจันทิมาทั้งทั้งสองท่านรู้จักร้านจันทิมามาตาจักปีแล้วครับ
รู้จักจะอยู่
อันบริบูรณ์เพื่อนรักบอก
บริบูรณ์บอก อาจารย์บริบูรณ์เอา
บริบูรณ์เครือน้ำคำเมียสอนอน
โอ
ไอ้ไอ้ผู้ซื้ออย่างบุญเติม
บุญเติม บุญ้เติมเครือน้ำคำ
ครับ
มันใส่ไปงามไรเลยว่าหมอมึงตัดใส่
เท่าที่
พากันไปตัดอยู่พุ่นเลย
คู่แหวนนี่เป็นเพื่อนหัก
อ๋อ
เห็นมันใส่ชุด
โอ้ครับ ครับ
ก็เลยว่าแหวนมึงไปตัดชุดใส่บางกูสิฟ้าไปบอกกูสิฟ้าไปตัดกับ
ครับ
แต่ตัดอยู่ทางไหนหุ่นไหมล่ะ
อัน จันทิมาผ่าไหมกับนางใหญ่ก็เลยฮู้กันมาแตะพูดล่ะค่ะ
โอ้อ๋อตัดหลายปีแล้วตัวนี้ครับ
แก้วว่าฟังในไปภาคใต้มาตัดหกเจ็ดคนอันนี้นางใหญ่เดี๋ยวเงินแสน
แล้วแล้ว
นั่นแหละต้องเงินไหล
<laughs> เอาปานนั้นติครับ เงินอยู่ไสแต่ว่าได้เงินแสนก็บ่เห็นเงินจักเที่ยครับ
กูว่า ใส่ไปแล้วหมู่คู่น้ำกันว่าสู้ไปตัดชุดใส่คืองามแท้
ครับ
บอกแล้วมันว่าคือแพงแท้บ่ได้แพงไม่ได้แพงสู้อย่ามาว่าแพง
เออ ครับ ครับ
อ้วนก็ตัดเขาคิ้งจ้อยก็ตัดเขาคิ้ง
เอาสีอย่างสีก็ได้เนาะติ๋มเนาะ
อ๋อ ครับ
ถ้าสี
ซาสิบ่บ่บ่
ครับ อาจารย์ครับ เท่าที่จำได้นี่ ตัดไปแล้ว มาตัดร้านจันทิมาประมาณจักชุดครับ
นางแก้วจักชุด
สองสามสุดสามสุดสี่สุดนี่แหละ
โอ้ยอย่าว่า สี่ชุดห้าชุด
สี่ห้าชุดอืม
แล้วบาทนี้มัน มันเป๊ะโลด
ครับ
อ้วนอ้วนจอยๆเป๊ะบ่ได้แก้
ไอ้ยายเฮ็ดบ่ได้แก้บ่ได้หยังแดะแม่นดาแกนท้องออกกับอันใส่
อื ม
ห้อง
ได้
ครับ
สวดกับได้
ครับ ถามอีกเที่ยหนึ่ง
เอาจังสี่กัน
นะครับที่ตัดสินใจมาตัดผ้าไหมอยู่ร้านจันทิมาประทับใจบ่อนใดครับ ของร้านจันทิมา
ฝีมือเนื้อผ้าแล้วก็ฝีมือค่ะ
ฝีมือ ฝีมือ
ฝีฝีมือล้วนๆแล้วก็การบริการเป็นกันเอง
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ มาพี่ พี่น้อง
มาละมานี่แม่ป้าไปไหน
ครับผมจาก
มาให้รางวัลแม่ป้าแม่ป้ามาตัดนี่อีกอยู่เด่นหมื่นหนึ่ง
<laughs> โอ้
หมื่น
เด้นี่
ติ
หมื่นกว่าบาทนี่วันใดอยู่นี่เสียลูกเขย
ครับบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้ตัดค้างอยู่
เออ
บ่ทันได้
จ้าเสียลูกเขย
บัดนี้มาซื้อของไหว
แซวลูกเขย โอ้
นี่ของไหวกันสิมาซื้อ
ของไหว้โอ
สิมาซื้ออีกสิมาซื้ออีก
้
เป็นยังไงขอบคุณแม่ป้า
ครับครับ มีแต่โชคกับโชคตั่วซั้นครับ
เออ
มีแต่โชคกับโชค โอ้ยเนาะ มาตั้งแต่
ทางลัดรถแจกแถม
แป้งนั่นอัน
ครับ
แม่ป้า
อันแก้วเล่าให้น้องฟังเนี่ยพากันไปภาคใต้ไปเอาร้านไทยเขางามหลายไหมร้อยเอ็ดเขาว่าตัดชุดอยู่ใส่
ครับ ตัดจากบ้านเรานี่ไปเอาหลานไผอยู่
ตัดจากไอ้ไงเอาละสิเอาลูกให้เบิ่งเอาเอานี่ลูก
ครับ เออ เอามาเบิ่งแหน่ครับโอ้ผมก็อยากเบิ่งเนาะ
หลายงามหลายเขางามหลายเขาอ่อนซ่อนเจ้าของโรงแรม
มันบ่เว้ากับบ่คือพ่อแม่ป้าแห่งหลง
ครับ
เจ้าของโรงแรมอ่อนซ่อนหลายไง
ครับครับ ครับ
เนาะมันเต็ม
ไอ้ลอง
งาม
ลองไปตัดอยู่บ่อนอื่นแล้วมันเป็นจั่งใดครับ เวลาใส่ครับ
มันได้แก้
มันได้แก่มันนั่งบ่สำบายมันเดินบ่ได้
มันแบบว่าไปใส่แล้วมันก็ต้องแก้หันแก้นี่อันนี้อันนั้นแต่เขาก็แก้ให้อยู่ดอกบ่เป็นหยัง
อัน
ครับ อืม
แต่ว่าของไอ้ใหญ่มันเหมือนเป๊ะเวอร์โลดนะเฮ้ยเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์มามาเบิ่งมา
อ๋อ
พูดน่ะพู
เบิ่ง
<laughs>
ด
มาเบิ่งพุงแม่ป้าสิจ้า
ครับ ครับ
เอา
พูดน่ะบางแน่น่ะเขาอ่อนซ่อนหลาย
ตัดจักสุดแล้วหลาย
บุญ
เอามันคือเป็นจั่งซี้ล่ะติ๋ม
เออเดี๋ยวเอาขึ้นไปไหม
อีกูละสั่งนี่
ตัดแต่ปีใดครับนี่ครับ ชุดที่ให้ผมเบิ่งนี่
หกดังหูหมอหกหนึ่งบ่
โอ้ยอย่าสิมาเว้าหลายจำบ่ได้
หกสามหกสอง พูดน่ะค่ะอัน
ไสกันนะ เบิ่งใกล้ใกล้กันนะ
ว่ามันของหนึ่งก้อนก้อนนั่นอีก
หกหกหนึ่งได้ไงเพราะว่าลูกเขาเขาก็ได้ปีกว่า
โอ้นี่บ่ชุดที่ใส่ไปภาคใต้
เออจ้าเบิ่งท้องแม่ป้าเนี่ยเป็นอย่างสีม่วงม่วง
ป๊าดเดี๋ยวนี้ยังใส่ได้บ่ครับชุด
ใส่
บ่
นี้ครับ
ได้จ้ะฉัน
จ้า
ทุกคน
ใส่ได้นะ
เอา
อ๋อ
ก่อนทุกคนในนี้
มาแก้อยู่เอามาแก้อยู่
เอ้า ในนี่มีจักคนหนึ่ง
แม่นเบิดเด้อนี่ แม่นเบิด
แม่นเบิด
สองสาม สี่ ตัดอยู่นี่หมด
แต่อยู่นี่เบิด
จ้า
ป๊าดโอ้ๆ
ผู้ผิวผู้นี่ผู้เกี่ยวผู้ติ๋ม
ครับ
พูนพูนพูนเขาอ่อนซ่อนหลายเจ้าของโรงแรม
ดูสิจ้าขบวนขันหมาก
ขบวนขันหมาก โอ
จ้า
เขาอ่อน้ซ่อนหลายอันเจ้าของโรงแรมแหม่อ่อน
ครับ เขาเจ้าเห็นบ้านเราใส่ผ้าไหม เขาเจ้าออนซอนหลาย
แม่นเขามักเขามักผ้าไหม
อันนี้ก็คือกันมือเขามาขอเขาอ่อนซ้อนทำไมเขาอยากได้ก็เลยเออเดี๋ยวจะเป็นของไหว้
อ๋อ
อันไปแก้วได้ลูกเคยอัน
พัทยา
ครับ
เศรษฐี
พัทยาชลบุรี
ค่าเดาอันว่าพักสองล้านไงบอกเนี่ยว่าอยากขี่ที
ครับ ครับ ชุดก่อนหน้านี้เคยมาตัดร้านจันทิมาอยู่บ่ครับ
มาประจำค่ะมาเลยเป็นเกือบสิบปีแล้วค่ะ
ครับ อ่า คุณครูประทับใจร้านจันทิมาบ่อนใด จั่งเลือกมาตัดผ้าบ่นี่
ฝีมือหนึ่งฝีมือการตัดเย็บปราณีมากปราประณีตมากแล้วก็เนื้อผ้าค่ะแล้วก็การบริการค่ะ
ครับผม
เป๊ะเวอร์
ใส่แล้วอันใส่แล้วบ่ได้บ่ได้แก้บ่ได้หยังคน
อ่า
เพราะว่าหุ่น
อ้วนก็ใส่ได้คนจ่อยก็ใส่ได้หุ่นจังไดก็ใส่ได้บ่ได้แก้บ่ได้หยังตัดแล้วเขาคิงปั๊บโลด
หุ่นอ้วนหุ่นจอยเป๊ะเวอร์ อันสูงแม่ป้างามบ่ เออเขาคิง
อืม
ครับผม
ปั๊บตัดดีเนาะ
อยากจะให้คุณครู
ดูสิ
อ่า
ดีดี
ชักชวนคนร้อยเอ็ดให้
ขนา คน
มาใส่ผ้าไทยแหน่ครับ
ยืนเป๊ะเวอร์ อันตัวนี้ล่ะคำเอ้ยจะมันตัดเป๊ะเวอร์แม่สิมาตัดน้ำอีก
ผู้ใดอัน อันอยากได้ไหม ผู้ใดอยากได้ไหมมาบ้านจันทิมาผ้าไหมเด้อค่ะ มีถูกไล่ถูก มีถูกราคาตั้งแต่ราคา
พันกว่าขึ้นไป
พันกว่าจนถึงสองหมื่นสามหมื่นมาแล้วมาแล้วนี่ผู้ใดเขามานี่แล้วสิบ่ได้ออกไปมือเปล่าเด้อค่ะ
ติดใจ
ครับผม
เพราะว่ามีแต่แนวงามๆ
โอ
ผู้ใด้ เขามานี่ต้องต้องเกิด
ครับผม
ของนั้นหลานแม่ป้าบ่จอยลงจักหน่อยบ่
กิเลสตัณหามีแต่อยากได้ค่ะ
ครับ
งามหลาย
เวลาเราใส่ผ้าไหมไปในงานจั่งซี้ เจ้าภาพเขาเจ้าจะมีความรู้สึกจั่งใดครับ
ป้าได้
โอ้ยจะเป็นใส่ไปภาคใต้เนาะค่ะเขาเจ้าก็ถามแล้วเจ้าของโรงแรมว่าโอ้ยไหมมาจากไหนเขาก็บอกว่ามาจากร้อยเอ็ดมาจากร้านจันทิมาผ้าไหม
งามเสียมือนั้นบ่มี มันบ่แม่ป้างาม
อื
เป็นร้านประจำของคณะครูบา
ม
เป๊ะเวอร์เลย
อาจารย์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใส่บริการจันทิมาผ้าไหมเวิร์ด